ยินดีต้อนรับสู่ CMK Channel ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ ก้อยหอยขมนะครับ หรือว่าก้อยหอยจูบบ้านเฮานั่นเอง ดูครับ ดูท่านนี้ครับ กำลังไลฟ์สดในการรับประทานอย่าง <laughs> นี่คือเชฟอาร์มนะครับ <laughs> เชฟอาร์ม เชฟอาร์มคือผู้ไปซื้อมาครับ <laughs> ไม่ได้ทำเองนะครับ ก้อยหอยจูบครับ บ้านเฮาครับ
เชฟไม่ได้ไปซื้อมา
<laughs> จักอะไร น่ากินมากครับ นี่ผักครับ มีผักกระโดน
อีเลิศ
แล้วก็ผักอีเลิศ
ภาษากลางเรียกอะไรนะ
แล้วก็มะเขือขื่นนะครับ มะเขือขื่น แล้วก็แตงล้าน แตงล้าน แล้วก็มีหมากเผ็ด หมากเผ็ดกัดนำนะครับ
เผ็ดดีเด้อ หมากเผ็ดนี่ก็ได้
แล้วก็มีชะพลู หรือว่าผักอีเลิศบ้านเรา แล้วก็ผักกระโดน ผักกระโดนนี้ภาคกลางก็เรียกผักกระโดนเหมือนกัน
กระโดน
นี่ครับ ที่เพลงของพี่ไม้ก็คือ ยืนเหลียวมองอยู่ต้นกระโดน โอ้ ใต้ต้นเหรอ
ใต้ต้นตะไคร้
ว้าย <laughs> นี่ครับ ผักกระโดนนะครับ ผักกระโดนเป็นผักพื้นบ้าน
อร่อย เออ แซ่บ
โอเค คลิปนี้ก็อร่อยกันเพียงแค่นี้นะครับ นี่คือก้อยหมากหอยขมนะครับ หรือว่าก้อยหอยจูบบ้านเฮานั่นเอง ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆ ก็คือการรับประทานอาหารของท่านเชฟสุดหล่อท่านนี้นะครับ
อย่าลืมล้างมือก่อนกินข้าวนะครับ
เนี่ย คนนี้ล้างมือหรือยังเนี่ย ล้างมือยังครับ
ล้างแล้ว
ล้างมือยังครับ
ดู ดูนะ
ล้างมือยังครับ โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ ล้างมือยังครับ
เรียบร้อยครับ
มันคือ
แอลกอฮอล์เจล แอลกอฮอล์เจล ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือโดยไม่ใช้น้ำครับ
ดีมากครับ ดีมาก
อย่าลืมเข้ามาสนับสนุนพวกเรานะครับ